สวัสดีค่ะ皆さんこんにちは昼ご飯を食べましたかทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วหรือยังคะถึงเวลาประโยคภาษาญี่ปุ่นประจำวันพุธแล้วค่ะวันนี้เรามาดูประโยคนี้เลยค่ะประโยควันนี้ก็คือ念のため傘を持って行った方がいいですよยาวนิดนึงนะคะอีกครั้งหนึ่งช้าๆนะ念のため傘を持って行った方がいいですよ
念のため傘を持って行った方がいいですよ。
เนะ เน่นโนทาเมะคันจิตัวนี้หน้าตาเหมือนอะไรเอ่ย คาสะนะร่มนะคะคน4คนอยู่ในหลังคาใช่ไหมคาสะก็หมายความว่าร่มนะคะตัวนี้โม เต อิตะโฮกาอิเดสโยข้างล่างไม่มีคันจิเนาะ ประโยคยาวนิดนึงแต่ว่าโครงสร้างประโยคนั้นไม่ยากเลยกระจึงแรกมีตรงนี้มาให้แล้วก็มีเครื่องหมายเต็งนะคะจุดเอาไว้แยกกันออกมาว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสำนวนนั่นเองนะคะสำนวนเนนโนทาเมะใช้ขึ้นต้นประโยคเนนโนทาเมะหมายความว่าเผื่อเอาไว้เลยค่ะ เผื่อเอาไว้เผื่อไว้ก็ได้นะใครอยากเขียนสั้นๆเผื่อไว้ทำสิ่งเนี้ยประโยคเนี้ยเผื่อไว้สังเกตว่าเขาจะใช้กับไวยากรณ์ตะโฮกาอิเดสโยหมายความว่าดีกว่านะเป็นการเสนอแนะนะคะในความคิดเห็นของเราเราว่าทำแบบนี้ดีกว่านะทำอันนี้เผื่อไว้ดีกว่านะกริยารูปตะเขียนตรงนี้ด้วยนะคะกริยารูปตะบวกโฮกาอิเดสโยหมายความว่าดีกว่านะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรเผื่อไว้ดีกว่านะ รูปประโยคนี้นะคะคาเสาข้างหลังคาสะเป็นโอล่มเป็นกรรมนะคะมาดูกริยาตัวนี้ค่ะกริยาตัวนี้ซับซ้อนนิดนึงแต่ไม่ยากมันมาจากกริยาโมจิมัส บวกกับกริยาอิคิมัส ได้ไหมกริยาโมจิมัสแปลว่าถือนะคะอิคิมัสแปลว่าไป เราจะบอกว่าถือไปถืออะไรล่ะ ร่มนะคะนำไปก็ได้นะนำร่มไป คำว่านำร่มไปเราจะพูดยังไงเราต้องใช้กริยา2ตัวนี้มันจะมาต่อกันในความหมายว่านำไปนำมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเชื่อมกันด้วยรูป เตะอิจิริเตะเปลี่ยนเป็นจุดเล็กแล้วก็ใส่เตะก็จะได้เป็นมดเตะอิคิมัสมดเตะอิคิมัสทำเป็นรูปตะเพื่อที่จะเชื่อมกับไวยากรณ์ ตะโฮกะอีใช่ไหมรู้ที่มาของมันแล้วนะทวนอีกทีนึงมดเตอิตะมาจากกริยาโมจิมัส บวกกับกริยาอิคิมัสนะคะเราจะพูดในความหมายว่า นำไปถือไป กริยาตัวแรกโมจิมัสต้องทำเป็นรูปเตะก่อนที่จะเชื่อมกับอิคิมัสก็จะได้เป็นโมเตอิคิมัสแปลว่านำไปทีนี้คำว่าโมเตอิคิมัสจะต่อกับไวยากรณ์ตาโฮกาอิเดสโย เราจะต้องทำเป็นรูปตะเปลี่ยนแค่อิคิมัสค่ะข้างหน้าไม่ต้องไปเปลี่ยนละนะ เปลี่ยนแค่อิคิมัสอิคิมัสแปลว่าไปเวลาเปลี่ยนเป็นรูปตะอันนี้ยกเว้นใช่ไหมคะก็จะได้เป็นอิตะ ทั้งหมด持って行った方がいいですよนำไปดีกว่านะทั้งประโยคก็จะหมายความว่า เผื่อเอาไว้ <laughs> นำร่มไปดีกว่านะแต่ภาษาไทยเราจะไม่พูดเผื่อเอาไว้ข้างหน้าประโยคใช่ไหมเราก็บอกว่า นำร่มไปเผื่อไว้ดีกว่านะคะหรือไวยากรณ์อีกอันนึงที่เจอ ใช้คู่กับเนโนทาเมะบ่อยๆก็จะมี ไวยากรณ์เตโอคิมัสนะคะโอคิมัสตัวนี้ไม่ได้เป็นโอคิมัสที่แปลว่าตื่นนะคะเป็นโอคิมัสที่แปลว่าวางใช่ปะแต่ว่าเมื่อนำมาใช้ในไวยากรณ์นี้ไม่ได้หมายความว่าวางแล้วนะคะจะหมายความว่านะเอากริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปเตะมาบวกกับโอคิมัสจะหมายความว่าอะไร ทำเตรียมไว้ ทำเตรียมเอาไว้เพื่อ จะได้ใช้ในอนาคต ใกล้เคียงกับเผื่อเอาไว้ไหมใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นหัวเป็นเนโนทาเมะท้ายประโยคอาจจะเจอไวยากรณ์นี้ก็ได้กริยาตรงนี้ที่นำมาทำเป็นรูปเตะเซยกตัวอย่างให้ละกันไปร้านถ่ายเอกสาร ถ่ายบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนเคยไหมโอ้ยเซนเซเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้สำเนาบัตรประชาชนกันแล้วหรอล่าสุดนี้เซนเซไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะยังต้องใช้อยู่เลยจ้า แล้วเวลาเราไปถ่ายเอกสารเนี่ยเราจะใช้ใบเดียวใช่ปะแต่ใบเดียวเขาก็เก็บ1บาท สองใบเขาก็เก็บ1บาทเพราะฉะนั้นเราถ่ายเผื่อเอาไว้ 2-3 ใบเลยแล้วกันใช่ไหมคำว่าถ่ายเอกสารเราจะใช้คำว่า copy shimasu คือcopy นั่นแหละถ่ายเอกสารใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นรูปเตะง่ายเลยอันนี้เป็น copy shite copy shite okimasu ก็คือ copy เผื่อเอาไว้念のため copyしておきます念のためコピーしておきますฉันก็ถ่ายเอกสารเผื่อไว้แหละนะคะลองนำไปใช้ดูนะตรงกลางเราจะเปลี่ยนเป็นกริยาอะไรก็ได้เราทำอะไรเผื่อไว้นะคะจะใช้คู่กับไวยากรณ์ ตะโฮกะยีเดสหรือเตโอคิมัสก็ได้ตรงนี้ใช้บ่อยได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยนะคะเนนโนทาเมะโอเคนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันใหม่ๆอาจจะงงว่าเซนเซขึ้นต้นก็บทที่87เลยเหรอแล้วไอ้บทก่อนหน้านี้คืออะไรนะคะหนูสามารถทางมาขอลิงก์ดูรวมประโยคย้อนหลังกันได้นะสำหรับวันนี้เซนเซจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนวันพุธต่อไปยังมีประโยคภาษาญี่ปุ่นที่เจอบ่อยมาแนะนำกันอีกนะคะอย่าลืมส่งสติกเกอร์มาให้เซนเซนะเราจะได้ไม่พลาดคลิปในตอนต่อไปนะคะวันนี้เซนเซไปก่อนแล้วค่ะจ้ามาตาเน